ค่างแว่นหนึ่งตัวนะครับ อยู่บนยอดไม้นะฮะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ดอก กระโถนพระรามนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เพจบันทึกนักเดินทางครับ ผมกำลังเดินทางไปที่แคมป์บ้านกร่างนะครับ แก่งกระจาน และนี่ก็เป็นสภาพถนนแล้วก็ สิ่งแวดล้อมรอบข้างครับ ก็จะโอบล้อมไปด้วย ป่าไม้นะครับ แล้วก็ คือขับผ่านเส้นทางนี้เนี่ย สิ่งที่ควรระวังคือ ต้องระวังสัตว์ป่าที่จะข้ามถนนด้วยนะครับ เนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์และก็หลากหลายทาง สิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูทางกันครับ มาอยู่ที่บ้านกร่างแล้วนะครับ ส่วนมากนะครับนักท่องเที่ยวที่มาบ้านกร่างนี่ก็จะมา เอ่อเดินป่านะครับ แล้วก็ชมผีเสื้อนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินป่ากันนะครับ ค่างแว่นหนึ่งตัวนะครับ อยู่บนยอดไม้นะฮะ เดี๋ยว ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด แล้วก็ถ่ายรูปสัตว์ป่านะครับ ผมแนะนำที่นี่เลยนะฮะ แก่งกระจานครับ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ โอเคพอ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพบกับบริเวณที่เป็นลำธารนะครับ แล้วก็มีร่องรอยของ สัตว์ป่าที่เขาลงมาหาน้ำกินบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นรอยเท้าสัตว์นะครับ สำหรับเส้นทางนี้ก็จะเดินเลาะลำธารไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ หลังจากที่แวะ ล้างหน้าแล้วครับ โดยลำธาร เย็นมากครับ น้ำไหลเย็นมากเลยนะฮะ เดี๋ยว เราไปกันต่อเลยนะครับ ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบนี้นะครับ จะมีสัตว์ป่านะ ออกมาหากิน ออกมาหาอาหารใช้ชีวิตปกติของเขานะครับ สิ่งที่เรา ควรตระหนักคือห้ามส่งเสียงดังรบกวนนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือห้าม เดินออกนอกเส้นทางนะครับ สำหรับเส้นทางบางเส้นทางเนี่ย เราจะเห็นว่ามีรอยคนเดินฮะ แต่ว่า บางเส้นทางเนี่ยมันจะเป็นด่านสัตว์นะครับ ที่สัตว์ ใช้เดินหาอาหาร ซึ่ง ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญหรือว่าไม่ได้ระมัดระวังเนี่ย เราก็จะเดินผิดเส้นทางนะครับ อาจจะหลงทางได้นะครับ เนี่ยเป็น เป็นเหตุผลหลักๆของคนที่เขา เดินป่าแล้วหลงทางนะครับ วิธีคือเราควรสังเกตครับว่าอันไหนเป็น ด่านสัตว์กับรอยทางคนนะครับ แล้วเนี่ยครับ เดินมาก็จะ เห็นว่ามีสองทางนะฮะ แต่ว่า ก็จะมีป้ายติดไว้นะครับ อันนี้คือเส้นทางที่ เราสามารถเดินศึกษาธรรมชาติได้นะครับ ส่วน จะเห็นว่าจะมีอีกเส้นทางหนึ่ง ลาดลงไปยังลำธารนะครับ เส้นทางนี้ คือด่านสัตว์ที่ พวกสัตว์ต่างๆเนี่ยจะใช้ทางนี้ เดินไปหาแหล่งน้ำนะครับ ถ้าเราเผลอเดินตามไปหรือว่าเราไม่ทันได้สังเกตป้ายหรือนะครับ เราก็จะเดินไปแล้วก็จะทำให้เราหลงป่าออกนอกเส้นทางไปไกลได้นะครับ ในช่วงที่ไม่มีมนุษย์รบกวนแบบนี้นะครับ ป่าก็จะเงียบมากนะฮะ อย่างตอนนี้ผมอยู่ในป่านี้คนเดียวนะ ก็จะได้ยินเสียงทั้งนกนะครับ เสียงลิง เสียง สัตว์ที่ออกหากินนะครับ เนี่ยครับคือมนต์เสน่ห์ของการเดินป่าครับ และตอนนี้ครับเราก็ เดินมาพบกับดอก อ่ากระโถนพระรามนะครับ ตามชื่อเรียกนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้คือยังไม่บานนะครับ ซึ่ง พืชตระกูลนี้เนี่ย ถือว่าเป็นพืชประจำท้องถิ่นเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จะสามารถพบได้ในในบริเวณเขต บ้านกร่างรวมไปถึงเขาพนนทุ่งนะครับ พอตอนที่เขาบานเนี่ยเขาก็จะสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ และนี่ก็เป็นเสียงของ จักจั่นป่านะครับ เสียงดังมาก ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอทางออกนะครับ เนี่ยออก ถนนเลยนะครับ นี่ครับ ระยะทางก็ไม่ไกลครับ ถือว่าไม่ไกลมากนะครับ สำหรับที่สำหรับคนที่เอ่อ ต้องการที่จะเริ่มต้นเดินป่านะครับผมว่าเส้นทางนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับ เนื่องจากมี ระบบนิเวศแล้วก็ความหลากหลายทาง ธรรมชาติเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ลองดูครับ แล้ววันนี้ครับเพจบันทึกนักเดินทางกับผม ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว พบกับการเดินทางครั้งต่อไปของพวกเรานะครับ กับบันทึกนักเดินทางครับ สวัสดีครับ